อารมณ์ดีเพราะมีความสุข อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับนะคะ หลังลาวพัฒนาออกนะคะ อ้าว กรี๊ดทำไมกรี๊ดค่ะ บ่ถืกแต่เสาฮั้วเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ โอ้ย มาจริงๆ ด้วยนะคะ 85 นะคะ หลักร้อยก็ไม่เกินคาดนะคะ ไม่เกินคาดแอดนะคะ เพราะว่าที่เหลือมันมีตำหนิหมดนะคะ โอ้ย ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อค่ะ เจ็บคอ <laughs> ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เกือบตาย โอ้ย โอ้ย สวัสดีนะคะ สวัสดี FC นะคะ เราก็มาเจอกันกับเลขดับนะคะ เลขดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ เลขเด่นของเรานะคะ เข้าทุกอาจารย์ อาจารย์ปัญญาก็แตกสามตัวตรงนะคะ แอดก็ไม่เกินคาดนะคะ สามตัวตรงนะคะ สี่ตัวนี่ มันคือมันแตกไหมคะ สี่ตัวนี่ <laughs> จับไปจับมาเริ่มงงนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราให้ดูแบบออเดอร์ก่อนนะคะ เสิร์ฟๆ ก่อนเนาะว่าอันไหนอันไหนบ้างนะคะ เรียบร้อยนะคะ 985 ตรงๆ เต็มๆ นะคะ อาจารย์ปัญญาก็ตัวเน้นตั้งแต่ทีแรกแล้วนะคะ โอ้ย เจ้าคือมาแรงเดี๋ยวอาจารย์นะคะ นี่นะคะ อาจารย์ก็มาเน้น 74 อีกนะคะ นี่ก็คือตัวเน้นอยู่แล้วนะคะ เน้นอยู่แล้วก็เน้นๆ เนาะ เน้นล่างด้วย 79 ด้วย โอ้ย บ่ถืกแต่เสาฮั้วเขา อู้ แต่ว่าเลขอาจารย์งามอยู่เด้ งามคักขนาดเลยจ้ะ งาม งามประร่ำประเหลือนะคะ แต่อันนี้นะคะ แอดว่าแล้วมันจะเหมาบนด้วยนะคะ เหมาบนนะคะ ตัวนี้มันมาตัวกลับซึ่งไม่ติดดับนะคะ ทุกคน ซึ่ง 97 มันติดดับ แต่ 79 มันไม่ติดดับนะคะ มันไม่ติดดับ มาตัวกลับเด้อค่ะ นี่มาตัวกลับ ว้าย ล่างก็เข้าบนก็เข้า แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่แอดเน้นนะคะ ต้องไปชุดเต็มค่ะ ทุกคนก็ตัดเอานะคะ อู้ อันนี้ตารางนะคะ เต็มเต็ม พุ้นนะ บู๊ เจ้าคือมาแรงแท้ 958 นะคะ สามตัวตรงนะคะ เด่น 901 นะคะ กำลังวันไม่ทำให้ผิดหวัง ข้อยว่าแล้วเจ็ดมันไปไสเฮ้ย แอดก็ว่าอยู่เจ็ดมันไปไส เอาเข้ามาหยังละม่วนนี่ บ่มีประโยชน์ประเยาเลยเนาะ โอ้ย 85 เต็มๆ นะคะ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลาย ปูหนีบอีปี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 เกือบตาย ก็นะคะ เออ อย่ามันใส่แอดเด้อ นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูเลขดับนะคะ เราให้ดูเลขดับนะคะ หลักลงหลักร้อยของเรานะคะ สามตัวนี่ โอ้ย อาจารย์จะขึ้นเลิศสแมนแต่นะคะ เออ แต่ว่าสี่ตัวอันนี้คือมันแตกยังไงคะ 578 บ่ 59 มันก็ไม่ได้ อันนี้คือห้า อันนี้คือแอดต้องทำยังไงคะ มันถึงจะได้สี่ตัวคะนี่ ถ้าแอดงงค่ะ มันออก 7985 นะคะ คือ หลักพันกับหลักหน่วยนี่คือหลักพันไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้มันมา 3 ตัวตรงแล้วนะคะ อันนี้คือมันไม่ได้เนาะ เอ๊ะแต่ถ้าเราจะสลับเป็น 597 ไม่ได้ 598 ไม่ได้ 579 ไม่ได้ต้องมี8โอ้ยงง เดี๋ยวค่อยจับนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตาย มาเอาอีปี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 เน่อาย เรียบร้อยนะคะ ตัวเน้นๆนะคะเอ็ดบอกแล้วนะคะ ตัวที่น่าลุ้นมากๆเลยนะคะ ก็คือ 9 นะคะ 9 นะคะ นี่นะคะ ไม่ผิดคาดนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะข่อยว่าแล้วมันต้องมา79มึงอย่าเจอดื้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 ออู้ดีนะคะ ตามค่ะ ตามตั้งแต่งวดก่อนแอดบอกแล้วแอดชอบ 79ตั้งแต่งวดก่อนนี้ชอบมากนะคะ มากมากสุดโตสักกระเบือยันเลี่ยลบค่ะดื้อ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 แต่เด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 สามตัวตรง เอาเงินอีสอยขึ้นมาค่ะตื้อดื้อดื้อ เอาค่ะ เอาค่ะ เอาบนก็ถือค่ะ บนก็เข้านะคะ แต่ว่าเข้าแต้มนะคะ แต้มนี่คือแต้ม3ใช่ไหมคะ เออ มันเข้าแต้มทีนี้นะคะ ทุกคน เอาแต้มบนค่ะบาทนี้ไอแอดตัดไม่ได้ แอดตัดไม่ได้นะคะ ทุกคนข่อยว่าแล้วให้ข่อยตัด ถ้า 25 คู่ทำได้นะคะ อันนี้ก็คือ 85 ตรงๆ ถ้าใครไป 25 คู่นี่คือเต็มๆนะคะ เต็มๆเลยนะคะ เต็มๆเลยเนาะ แต่เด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 18 ล้านนะคะ 18 บนไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ชนกันนะคะ โอ้ย85นะคะ ดึงออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นตัวเด่น 85 นะคะ โอ้ยอย่าฝ่าเบิ่งเด้ออันเลขดงเลขดับ เลขดับดับอยู่ทุกสูตรนะคะ สากกระเบียยันเรือลบไซล่ะอุ้ยมีใครได้ 85ไอชุดของหลานด้วยไหมนะคะแต่เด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 ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อโอ้ยดีใจเนี่ยค่ะง้อยเงามาหลายงวดโอ้ยส่งเฮากรีดค่ะทุกคนอย่าไปสนใจค่ะกรีดค่ะกรีด มึงบอยเกือบ985อุ้ยทุกคนเสียดายนะคะ นางมาเปลี่ยนนะคะ ไม่งั้น 985 ตรงๆนะคะ อุ้ยว่าแล้วมันต้องจับ2ตัวนะคะ รอบนี้ขึ้นบนนะคะ นางก็บอกว่าสูตรนี้หลุดยากว่าสันนางว่าจังสี่ละค่ะนางเข้าทุกสูตรเลยนะคะ ทุกคนอู้นี่ 985 ทุกคนอุ้ยตายแล้ว รัฐบาลไทยนางก็ให้ 58 นะคะ เห็นหรือยังสูตรร้านนั่นไปจัดเลยค่ะนางให้เน้นนะคะ นางเน้น 8 แล้วนะคะ แสดงว่าแนวทางของนางน่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ ไปจัดไปคอยว่าแล้ว97ตรงมาเลขบ้านแต่เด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  จืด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  คนนั้นก็มา คนนี้ก็มา คนนั้นก็ไป สามตัวตรง มึงอย่าจื่อ เอาเงินคืนมาบาด มึงอย่าจื่อ จังๆ บ่ทบตั้งหลายงวด มึงอย่าจื่อ มาเจองวดทบด้วยนะคะ เจ้ามือ เอ้ย 79 โอ้ย ข่อยว่าแล้ว ถ้างวดนี้ไม่มา 79 นะคะ ข่อยเผา ก็ตามจริงๆ ค่ะ ตามจริงๆ นะคะ แอดอะชอบมากเลยนะคะ 58 นะคะ งวดนี้มาหลักหน่วยหลักสิบนะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ อู้ ถ้าเป็นงวดก่อนนี่ อู้ สูตรนางสูตรนี้เจ๋งนะคะ นางก็บอกอยู่นะคะ นางเปลี่ยนสูตรนะคะ อุ้ย ทุกคนเอาสี่ตัวไปวินกันมาจริงๆ นะคะ แอดก็ไปค่ะ แอดได้หลายเด้งเลยนะคะ ทุกคน แอดได้คักคักคักงวดนี้ โอ้ บ่ตั๋วค่ะ เว้าเลยค่ะ เว้าเลยเนาะ อันนี้ก็คือเลขดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ แล้วก็สูตร FC นะคะ ดับเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ เด่นเข้าหมดนะคะ สามตัวตรง สามตัวตรงนะคะ โอ้ย ให้ข่อยคุยเนี่ย โอ้ย แต่แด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  แต่ว่าสี่ตัวข่อยนี่ติ มันเข้าแนวใดเนาะ ข่อยก็คือเฮ็ดบ่เป็นแท้บัดนี้ โอ้ย แต่ว่ามีสูตรหลุดอยู่นะคะ สูตรดั้งเดิมค่ะทุกคน เอาไปเผาเถอะแม่สูตรข่อยบาดนี้ ป๊าด มันให้ 95 นะคะ เม็ดเดียว เม็ดเดียว บ่เป็นหยัง เม็ดเดียวเฮาเข้าแล้ว โอ้ย เม็ดเดียวอีซอยถืกแล้วเด้อค่ะ อีซอย อีซอยถืกเม็ดเดียวอีกแล้วเด้อค่ะ โอ้ย สามตัวค่ะ สามตัว เออ อันนี้ไอ้สี่ตัวนี่จับให้แอดเนี่ย มันต้องเข้ายังไงคะ ชุดสี่ตัวนี่นะคะ ตารางก็เข้านะคะ ตารางก็เข้าวันนี้ เอาถืกกันอยู่บ่ค่ะ 985 นะคะ 985 79 อุ้ย 79 มาจริงๆ ด้วยนะคะ โอ้ แอดเห็น FC ในไลฟ์สดอยู่นะคะ บอกว่าอย่าสิว่าเด้อ ระวังมันมาเด้อ ว่าซั่น โอ้ย มาอีหลีค่ะ 147 นะคะ 7 ของนางก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ เลขของหลานนะคะ เอาลืมให้เบิ่งสูตรหลาน สูตรหลานอยู่ไสบัดนี้ ให้เบิ่งตั้งแต่อันนี้เนาะ ฮะ ข่อยว่าแล้วมันต้องมีเก้ามีห้าเนาะ มีเก้ามีห้า เดี๋ยวเด้อค่ะ สูตรหลานเสียค่ะ เอา เดี๋ยวเราไปดูหลักร้อยกันเลยนะคะ ขออภัยนะคะ FC ดีใจอยู่ค่ะ อาจารย์ปัญญานี่น้อยตัวน้อยชุดเต็มๆ เลยนะคะ อุ้ย อาจารย์มาแรงมากทุกคน ไปเลย ไปเลย รัฐบาลไทยแล้วนั่น ไปเบิ่งในชุดสรุปเลยค่ะ ไปเบิ่งในชุดสรุปนะคะ แล้วก็เตรียมตัวไว้นะคะ อาจจะมีทีเด็ดนะคะ อาจจะมีทีเด็ด เอา เจ้าแม่ เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่บอกว่าจับเอาไปบ่เป็น บอกว่าซั่น เจ้าแม่ด่าข่อย <laughs> ข่อยว่ามันคือบ่จับ 45 ให้นำว่าซั่น ข่อยว่าแล้วอี 985 นี่มันต้องมาแน่เลย อี 85 นี่มันต้องจากฮานอยมันต้องมาลาวพัฒนาแน่เลย ข่อยคิดแล้วสูตรหลาน 7 เข้านะคะ เต็มๆ เลยนะคะ เต็มๆ เนาะ เต็มๆ นะคะ งวดก่อนนี่ก็ว่าแล้วนะคะ มันต้องมานะคะนี่ โอ้ ถ้าเป็นงวดก่อนนะคะ อุ้ย โอ้ เลขหวยตามตูดหลานจริงๆ ด้วยนะคะนี่ เอา มันตามตูดหลานจริงๆ ด้วยเนาะ นี่นะคะ มีสี่ตัวเลยนะคะ โอ้ย ถ้างวดนี้ไม่ออกนะคะ ตาย นางตามตูดนะคะ ของหลานก็เข้านะคะ ของหลานเข้าแค่สองตัวนะคะ FC ที่ตามหลานนะคะ ก็วันนี้นะคะ ตามอาจารย์ท่านไหนก็ไม่ผิดหวังนะคะ อาจารย์ท่านไหนก็ไม่ผิดหวังนะคะ แต่ว่าพระเอกของเฮา โอ้ย อาจารย์ปัญญาคือมาเข้าคักเข้าแน่แท้ เบ้ย เต็มๆ เนาะ 985 ตรงๆ นะคะ เต็มๆ ค่ะ เต็มๆ โอ้ย บ่ถืกแต่เสาฮั้วค่ะ บ่ถืกแต่เสา ข่อยว่าแล้วเก้าต้องมา อู้ แอดหันมาครั้งนี้ ให้ของหลานนะคะ เอามาดูเลขดับกันนะคะ เลขดับของเราเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ แอดก็งมเลขดับอยู่งงค่ะ เพราะว่ามัน FC ให้ทำเพิ่มนะคะ FC ให้ทำเพิ่ม แอดก็ โอ้ย จะเป็นซื่อคือต้นกล้วยค่ะ แอดก็ทำเพิ่มให้ FC นะคะ <laughs> เอาทนดูกันหน่อยนะคะ ทุกคนทนดูกันหน่อยเนาะ เอานี่นะคะ 985 นะคะ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ แอดก็ทำสถิติมาให้นะคะ ทำสถิติมาให้ แล้วก็อันนี้ติ๊กผิดค่ะ <laughs> ติ๊กผิดเนาะ อันนี้บ่แม่นเด้อ ตอนนี้หลักร้อยมี 5 มี 1 มี เอ้ย มี 5 มี 8 มี 9 นะคะ ไม่หนีจากนี้จริงๆ นะคะ แล้วก็ 985 นะคะ แอดก็ติ๊กลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ 9 เริ่มนำโด่งแล้วนะคะ สำหรับวันพุธนะคะ 3 ยังไม่มาค่ะ 3 ยังไม่มา 2 ยังไม่มาอีกนะคะ หลักร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ หลักร้อยนี่มายากมาก ต้องเก็บสถิติไว้ดูนะคะ เก็บสถิติไว้ดูหลักร้อยแล้วเราจะประหยัดงบได้เยอะนะคะ ทุกคน เอามาดูนะคะของวันศุกร์นะคะ สถิติของวันศุกร์เรานะคะ ก็ยังไม่ทิ้ง 85 แอดว่าแล้วมันต้องมาตัวเดิมนะคะ แอดเห็นหลานให้แล้วค่ะ 518 นั่นนะคะนะ นางให้ 518 โอ้ เสียดายมากๆ เลยนะคะ ถ้าเป็นนางตัดสินใจให้ 985 อีกงวดหนึ่งนะคะ FC แตกสามตัวบนเลยนะคะนี่ นางอุตส่าห์ให้ 895 นี่มาสองงวดสามงวดนะคะ พองวดนี้นางเปลี่ยนค่ะ นางบอกว่ายังไงชุดนี้ก็เข้าว่าซั่น บนนี่ บนไม่หลุดเพิ่นว่า บนนี่บ่หลุดแน่นอน เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเด้ โอ้ แต่แอดก็คิดว่าที่จริงมันจะลงล่างนะคะ แต่ว่ามันขึ้นบนเลย เอ้ย แต่ว่ากอดกันมาดีมากเลยนะคะ วินสี่ตัวนะคะ ทุกคน เอาอันนี้นะคะ งวดล่าสุดนะคะ ที่มันออกคือ 51885 ติดไว้เลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ หลานเน้นให้แล้วด้วย อาจารย์ปัญญาเน้นให้แล้วด้วยนะคะ 1551 บ่แม่นสิไปออกพุ้นบ่ เตเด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  ให้ข่อยเต้นเนี่ย โอ้ย แอดก็เงียบก็เหงามาสองสามสี่ห้างวดน้อย เอาอีก อีซอยสิ อีซอยทบเด้ค่ะ ทบ ทบค่ะ เอาติล่ะ ไผบอกบ่ให้ข่อยถืกสามตัว โอ้ย อีซอยถูกหมดค่ะ บนล่างค่ะ สามตัวนะคะ ไม่แตกแค่สี่ตัวนะคะ อีซอยกำลังงงอยู่ค่ะว่าสูตรมันแตกสี่ตัวไหมนะคะ ก็ดูให้แอดหน่อยนะคะ ทุกคน ข่อย มันแตกสี่ตัวแนวใด มันต้องจับแนวใดบัดนี้ ฮะ เอาแอดทำเองหลักพันหลุดซ้ำบาด <laughs> งวดก่อนนี่หลานทำให้นะคะ งวดก่อนหลานทำให้ค่ะ งวดนี้ทำเองนะคะ งวดก่อนนี่หลานทำให้เนาะ มันก็เลยเชื่อมโยงได้โต๊ดนะคะ แต่ว่างวดนี้ทำเองนะคะ มันก็เข้าอยู่ได้ แต่ว่ามันจับกันไม่ได้หรือเปล่าคะ เอานี่นะคะ ดับหลักหน่วยบนนะคะ ดับ 37 ค่ะทุกคน 37 เดี๋ยวแอดทวนให้อีกรอบนะคะ รอทวนอีกรอบนะคะ ตอนนี้แอดกำลังมึนเลขดับอยู่ค่ะ เพราะว่าที่ช้านะคะ ที่ช้าก็เพราะเลขดับนะคะ คือเราต้องดูต้องไอ้นี่สูตรด้วยนะคะ ต้องดูสูตรต้องไอ้นี่สูตรด้วยนะคะ เดี๋ยวแอด ชุดสรุปนะคะ เรามาดูเลขดับอีกทีเด้อแอดทวนให้แต่อันนี้ก็มั่นใจแล้วนะคะ ว่าไม่ผิดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เราดีใจนะคะ อาจจะมีอะไรผิดพลาดนะคะ ขอแอดทวนอีกรอบก่อนนะคะ แต่ว่าให้ดูไปก่อนนะคะ 37 ค่ะ ไม่ใช่แบบว่าไม่มั่นใจเรามาลงมั่นใจค่ะ มั่นใจว่าไม่ทำผิดนะคะ แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ อะไรก็ผิดก็พลาดได้นะคะ ทุกคนอะไรก็ผิดก็พลาดได้ อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมมาดูชุดสรุปชุดสรุปนี่แอดก็จะตรวจทานแบบละเอียดขนาดละเอียดแล้วนะก็ยังมีตกหล่นบางครั้งบางครานะคะ แต่ขนาดอันนี้สติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวปากสั่นเบิดแล้วค่ะ โอ้ย เรียบร้อยค่ะงวดนี้บ่รวยมือนี่สิรวยมือใดยังว่า37นะคะ ทุกคนโอ้ย ข่อยว่าแล้วตัว85มาอุ้ยแอดคิดแล้วเด้อค่ะ แต่แอดนึกว่าเป็น185มันจะมานะคะ แอดเห็นแล้วสูตรมันให้เนี่ย โอ้นี่แหละค่ะ ทุกคนหลัก10นะคะ36นะคะ เห็นอยู่บ่หลัก10นะคะ อ้ายชื่นใจ <laughs> หิวน้ำค่ะคิดเยอะนะคะหลุนเพิ่นคิดว่าน่ะเศร้ากันอยู่ อ้ายชื่นใจนะคะ เอาเลยเลขธูปข่อยสิไปออกหวยใดเนาะบาทเลขธูปแอดเอานี่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเด้อ เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ นี่นะคะ เอาแคปแล้วบ่ แคปแล้วเนาะโอเค ไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับดับนะคะ หลักร้อยนะคะ ดับขาดแล้วค่ะ ดับขาดแล้วนะคะ หลักร้อยของเรานะคะโคตรแม่นเลยสูตรนี้แอดชอบมากนะคะแอดชอบมาก แล้วหลักร้อยอ่ะมันเหมาตลอดเลยงวดนี้เหมาบนเหมาล่างอีกแล้วนะคะแอดมองแล้วค่ะเล็งแล้วค่ะเลขคือมันมาชนกัน คิดอยู่นะคะ ว่าวันนี้ที่ช่องต้องแตกหมดนะคะ เพราะว่ามันชนกันแบบตุ่มตามตุ่มตามชนหมดเลยอาจารย์ปัญญา เลขสูตรเลขชุดอะไรมันชนกันแต่ว่างวดก่อนมันก็ชนนี่แหละค่ะ เห็นบัวมันมาเลขงวดก่อนอีนี้79เนี่ยเห็นบัว79ข่อยว่าแล้วงวดก่อนนี่แอดชอบ79มากนะคะ ก็บอกว่าที่งูมันมาอยู่แอด0ค่ะโอ้ แต่คิดว่า0 0น่าจะดับขาดนะคะ เพราะว่ามันดับหลายสูตรนะคะ ทุกคนจะเห็น ตัวแอดติ๊กไว้เล็กๆน้อยๆนี่มันคือ mark นะคะ มันคือ mark เลขดับนะคะ รหัสลับแอดนะคะแอดบ่บอกใคร โอ้คือไม่กล้าบอก FC นะคะ แต่ก็ไม่บอกต่อไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นเอาไปเฮ็ดเป็นดับนำเพิ่นสิอันนี้นะคะ มัน <laughs> ถ้าใครสังเกตก็จะเห็นนะคะ แต่ว่าแอดบ่บอก FC ดอก FC หาเอาเอง <coughs> ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าแค่ดับสองตัวนี้มันก็พอแล้วนะคะ หลักร้อยนะคะ กลัวแบบว่าให้เยอะๆแล้วมันจะพลาดนะคะ อันนั้นเราก็ทำไว้เอง เราก็ติ๊กไว้ดูเองนะคะ มาร์กไว้ดูเอง แล้วที่เหลือมั่นใจตัวไหนนะคะ แอดก็จะจับให้นะคะ ตัวไหนที่มีตำหนิ ตัวไหนที่อะไรนะคะ แอดก็แจ้งอยู่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ 4 นะคะ 4 ดับน่าจะดับขาดแล้วค่ะ ดับหลักร้อยนะคะ เพราะว่าดับทั้งสองสูตรเลยนะคะ ดับ 4 หลักร้อยนะคะ เอาหลัก 10 นะคะ หลัก 10 นะคะ นี่นะคะ ดับ 5 นะคะ ทุกคน ดับ 5 นะคะ อาจารย์ปัญญาหลาน โอ้ เข้าทุกสูตรเลยนะคะ แต่ว่ามีเด่นล่างมั้งที่หลุดใช่ไหมคะ นี่นะคะ เข้าจังๆ เลยวะ โอ้ เข้าคักเข้าแน่คักวะเฮ้ย สุดยอด สุดยอด เอานี่นะคะ อันนี้ก็ดับ 5 นะคะ อันนี้ดับ 5 ค่ะทุกคน ดับ 5 นะคะ ดับ 5 ดับ 10 ล่างนะคะ เอาสูตรเม็ดเดียวเราจึ้งมากเลยนะคะ ก็บอกแล้วนะคะ ถ้าใครไปเห็นเลขนะคะ ที่มันชนกันกับตัวงบน้อยนะคะ ให้ถอยออกมาก่อนนะคะ ให้ถอยออกมาหน่อยนะคะ ให้ถอยออกมาหน่อยทุกคน เพราะว่ามันจะเตลิดนะคะ ถ้าชนกับตัวงบน้อยนะคะ โอกาสมายากค่ะ มันต้องเคลื่อนแต้มนะคะ มันต้องเคลื่อนแต้ม แต่ถ้าชนในแถวที่มันชุดไอ้นี่ก็ต้อง โอ้ มีโอกาสสูงค่ะ แต่ถ้าชนงบน้อยนี่ นานนานๆครั้งมันจะเข้านะคะ งบน้อย มันโอกาสน้อยมากนะคะ เอาไปรัฐบาลไทยทุกคน เอาไปรัฐบาลไทย นี่นะ ดับ 5 นะคะ ดับ 5 เอา เราก็วิเคราะห์นะคะ เราก็วิเคราะห์ดูนะคะ วิเคราะห์เนาะ เฮาก็วิเคราะห์ตามภาษาเฮานี่แหละค่ะ หมู่เฮาเจ้าข่อย เอานี่นะคะ ทุกคนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังเนาะ เอานี่นะคะ ไปเลยค่ะทุกคน ตามนี้นะคะ ดับเราก็ให้ดูแล้วนะคะ ให้ดูทุกสิ่ง ให้ดูทุกอย่างนะคะ เราก็แตกสามตัวตรงกันไปแล้วนะคะ เอานี่เด้อ สถิติวันศุกร์นะคะ ล่าสุด หลักร้อยตัวไหนมาอะไรยังไงมานะคะ ก็นี่นะคะ ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ อาจารย์ปัญญาเก่งมากเลย โอ้ย อาจารย์เลย โอ้ย อาจารย์บอกอยู่นะคะ อาจารย์จะอัดหนักๆเลย ว่าซั่น โอ้ย ดีใจนำลาวค่ะ โอ้ย ลาวก็จะแม่นเก่งค่ะ หวยออกปุ๊บนี่อาจารย์ให้ปั๊บเลยเด้อค่ะ ไม่ลีลาด้วยนะคะ โอ้ย จะแม่นลาวเลิศสะแม่นแตนค่ะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เอา ใครที่จะมอบน้ำใจนะคะ มอบน้ำใจให้อาจารย์เนาะ ผู้ละเล็กละหน่อยกะนี่ตาม เอาไม่สั่น ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเด้อ นี่เด้อ ตามนี้เลยเด้อ ถ้าใครอยากมอบน้ำใจให้อาจารย์นะคะ เพราะของอาจารย์น้อยชุดนะคะ น้อยชุดเนาะ ลองดูค่ะนี่นะ ใครที่อยากมอบน้ำใจให้อาจารย์ค่ะ บ่ว่ากันค่ะ ช่องนี้ โอ้ย แอดบ่หวงบ่ห้ามหยังค่ะ มีแต่ใครมีตัวเลขนะคะ แบ่งปันกันได้ค่ะทุกคน ถ้าผิดน่ะอย่าด่ากันนะคะ แต่ถ้าถูกนะคะ อยากกันมอบน้ำใจให้นี่ โอ้ย บ่ขัดบ่ขวาง ดวงไผดวงมันเนาะ แต่ว่าถ้าผิดนี่อย่าด่ากัน อย่าว่าบั่นทอนน้ำใจกันนะคะ เพราะเวลาได้มันก็ได้นะคะ เวลาไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเราก็ทำสุดความสามารถแล้วเช่นเดียวกันนะคะ มีอะไรแบ่งปันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง บางท่านก็บอกว่าเยอะ มันก็แม่นความเพิ่นอยู่หั่นละ ก็จักสิว่าแนวใดเนาะ ก็ยังว่ายอมรับอยู่จ้ะ <laughs> แอดก็ อ๋อ เพิ่นก็ว่า โอ้ย จะแม่นให้หลาย แอดก็ยอมรับ แอดก็บ่ได้ว่าหยัง มันก็หลายอีหลีน่ะจ้ะ ก็แอดเฮ็ดบ่เป็นเนาะ แอดทำไม่เป็นนะคะ แอดก็ทำตามความเข้าใจของแอดนะคะทุกคน ก็หลานมันก็ช่วยนะคะ ก็ยังว่าเฮ็ดขึ้นมาโซหมู่เฮาเจ้าข่อยซื่อๆ นี่ล่ะจ้า อ้าว ฟังออกไหมเนาะ สามตัวค่ะ แต่ว่าชุดสี่ตัวนี่แอดต้องทำยังไงมันถึงจะได้สี่ตัวคะ แอดงงค่ะ ฮะ มันบ่ได้เลยบ่ 8585 นี่บ่ แล้วข่อยเฮ็ดจั่งใด 8795 มันบ่มีแปดหมู่ มันสิไปจั่งใด โอ้ย แอดงง คือมันไม่ได้ใช่ไหมคะนี่ มันไม่ได้สี่ตัว มันได้แค่สามตัวใช่ไหม แสดงว่าตำแหน่งสามตัวตรงนี่มันถูกแล้วได้ 8985 นี่มัน 100 นะคะ 110 หน่วย แสดงว่าหลักพันแอดไม่เข้าใช่ไหมคะ โอ้ อีหลักพันเฮ็ดเองในงวดนี้ ห่วย บ่เพิงหลานเด้ ตายซ้ำตั๊ว โอ้ นี่แหละค่ะทุกคน ก็ตามนี้เลยนะคะ นี่หลักลงหลักร้อยนะคะ ล่างก็เข้านะคะ แต่ว่าเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่แอดตัดออก ยังแสดงว่าแอดต้องเอาสูตรนี้นะคะ ขึ้นเป็นตัวนี้นะคะ เอาสูตรตัวนี้นะคะ 3 4 5 ขึ้นเป็นตัวนี้ เพราะมันออกตัวกลับตลอดเลยนะคะ นี่ออกตัวกลับตลอดเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ แต่ว่าชุดรวมอันนี้ของเราก็มีอีกนะคะ ชุดรวมเวลาชุดสรุปนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าดูอันนี้ไม่ทันนะคะ ใครที่ไปตัดออกนี่ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็จะมีชุดสรุปนะคะ หลังชุดสรุปให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ จักเว้าถืกบ่ถืกดอก ขออภัยเด้อ เอา เบิ่งหลักร้อยอีกแหน่จักหน่อยว่าซั่น ก็หาเบิ่งเอาโลดค่ะ อยากเบิ่งอีหยังเนาะ ตอนนี้แอดมินก็ปากสั่นล่ะค่ะ ว่าก็ไปกรีดแล้วเนาะ เจ็บคอแล้วเฮ้ย เอานี่ดับ เอาเบิ่งเอาค่ะ สวัสดีค่ะ